ปัจจุบันในการซื้อขายสินค้าออนไลน์เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลให้กับประเทศในภาพรวม แต่อย่างไรก็ตามมีบางเคสที่มีปัญหา เช่น สินค้าไม่ได้รับ สินค้าไม่ตรงปก ก็สร้างความหงุดหงิดใจได้ไม่น้อย ครั้นจะไปดำเนินคดีกับผู้ขายสินค้า ก็เกรงว่าจะไม่คุ้มกับต้นทุนและเวลาในการดำเนินคดีที่เสียไป เพราะสินค้าราคาไม่มาก รู้ไหมครับ ตอนนี้ศาลยุติธรรมมีแพลตฟอร์มในการดำเนินคดีการซื้อขายสินค้าออนไลน์ เราสามารถดำเนินคดีการซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้แบบง่ายๆ ด้วยตัวเอง ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมาศาล หลังจากที่เราล็อกอินเข้าสู่ระบบ e-filing แล้ว ระบบจะขึ้นรูปดังต่อไปนี้ ทุกท่านสามารถเลือกทำรายการยื่นฟ้องคดีผู้บริโภค กรณีซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้สองช่องทาง
หนึ่ง ไปที่ยื่นฟ้อง จากนั้นเลือกยื่นฟ้องคดีผู้บริโภค การซื้อขายสินค้าออนไลน์ สอง คลิกที่รูป ยื่นฟ้องคดีผู้บริโภค การซื้อขายสินค้าออนไลน์ ระบบจะแสดงข้อแนะนำและเงื่อนไขการใช้งาน ให้ทุกท่านอ่านรายละเอียด จากนั้นคลิกที่ช่อง ข้าพเจ้ามีความพร้อมที่จะดำเนินคดีทางออนไลน์ทุกขั้นตอน จากนั้นกดปุ่มดำเนินการต่อ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าจอวิดีโอแนะนำการใช้งาน สามารถคลิกเพื่อรับชม หรือปิดหน้าจอดังกล่าวได้ การกรอกข้อมูลเพื่อยื่นฟ้องคดีซื้อขายออนไลน์ มี ห้า ขั้นตอนที่ต้องกรอกดังนี้ หนึ่ง กรอกข้อมูลโจทก์หรือข้อมูลของตัวเราเอง ระบบจะนำข้อมูลของผู้ใช้ระบบมาใช้เป็นข้อมูลโจทก์ที่ หนึ่ง โดยอัตโนมัติไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในส่วนนี้ได้ กรณีโจทก์มากกว่า หนึ่ง คน สามารถกดปุ่มบวกเพิ่มโจทก์ หลังจากกรอกข้อมูลโจทก์และจำเลยเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือ ขั้นตอนที่ สาม การกรอกแบบสอบถามการยื่นคำฟ้อง บันทึกรายละเอียดข้อมูลคำฟ้องเบื้องต้นให้ครบถ้วน หากต้องการรายละเอียด สามารถชี้ที่ช่องเครื่องหมายคำถาม จะแสดงข้อมูลออกมา สี่ กรอกเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนนี้ต้องพิจารณาให้ละเอียด รอบคอบ เพราะมีข้อมูลที่ต้องอัปโหลดหลายจุด ตรวจสอบให้ดีๆ พร้อมแล้วทำตามได้เลยครับ แนบเอกสารและหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเลือกไฟล์และอัปโหลด ตรวจสอบให้เรียบร้อย ห้า บัญชีระบุพยาน กรณีต้องการเพิ่มหรือลดพยานบุคคล สามารถทำได้ในตอนนี้ หลังจากบันทึกข้อมูลครบถ้วน และต้องการจัดส่งคำฟ้องให้กับเจ้าพนักงานคดี ให้เลือกปุ่ม ส่งคำฟ้องให้เจ้าพนักงานคดี จากนั้นยืนยันการส่งคำฟ้อง หลังจากยืนยันการส่งคำฟ้อง ระบบจะแสดงหน้าจอเพื่อยืนยันการส่งคำฟ้อง หลังจากทำรายการเรียบร้อยแล้ว ทุกท่านสามารถตรวจสอบหรือติดตามสถานะการทำรายการได้ หลังจากนั้นระบบจะส่งอีเมลและ เอส เอ็ม เอส ผลการยื่นคำฟ้องไปยังประชาชนหรือโจทก์หากเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม จะส่งข้อความมาเพื่อสอบถามเพิ่มเติม ให้ท่านหมั่นตรวจเช็คความคืบหน้าในระบบอย่างสม่ำเสมอ โดยทุกท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในระบบ e-filing และตอบคำถามเพิ่มเติมกับเจ้าพนักงานคดี เมื่อเจ้าพนักงานตรวจสอบข้อมูลเสร็จ หากไม่มีคำถามก็จะดำเนินลงวันนัดหมาย และส่งคำฟ้องที่เสร็จให้ตรวจสอบอีกครั้ง หากไม่มีอะไรแก้ไข ทุกท่านสามารถกดยื่นคำฟ้องต่อศาล ระบบจะแสดงการยืนยันข้อมูลและให้ความยินยอม หลังจากท่านผู้พิพากษาลงนามและประทับตราแล้ว ระบบจะส่งอีเมลและ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชน โดยเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ e-filing เราจะสามารถดูข้อมูลได้ รวมถึงวันนัด สถานะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย
การยื่นฟ้องต่อศาลไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ในยุคการตลาดแบบอีคอมเมิร์ซเพียงท่านใช้บริการ e-filing ของศาลยุติธรรม ในการยื่นฟ้องคดีซื้อขายออนไลน์ ท่านก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ในการดำเนินคดีได้ด้วยตัวเอง ลดต้นทุนด้านเวลาและค่าใช้จ่าย แล้วท่านจะรู้ว่าการดำเนินคดีได้ด้วยตัวเองไม่ใช่เรื่องยากสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ